สวัสดีค่ะ ชาวบลิส วันนี้มาถึงราศีพฤษภเนาะ ราศีพฤษภอีก3เดือนเนี่ย คุณจะพบเจออะไร เน้นในเรื่องงานและความรักนะคะ มาดูกัน เรื่องงาน ปัญหางานเนี่ยหนักมาก อึ้ง เหมือนจะมีเบื่อหน่ายด้วยดิ ปัญหามันรุมเร้าเหลือเกินนี่ หลายด้าน หลายอย่าง โอ้โห ไม่ว่าจะ ปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละวัน หรือปัญหาด้านคู่แข่ง คุณต้องแบบ ใช้กลยุทธ์ต่างๆ ต้องงัด ประสบการณ์ออกมารับมือเนาะ เข้าใจนะ เพราะว่าดูแล้วมันจะแบบ น่าจะมีการแข่งขันที่สูงมาก เหมือนเราต้องทำทุกอย่างให้รอด ใช่ปะ มันต้อง ให้รอดพ้นน่ะ เข้าใจ มันเหนื่อย ทั้งปัญหา ในบ้านและนอกบ้านอีกอะ คือในบ้านก็คืออาจจะเป็นองค์กรของคุณ นอกบ้านก็คือคู่แข่ง ดูแล้วมีปัญหาทั้งทุกด้านเลย เนี่ยก็มีเรื่องของความเนี่ยการขัดแย้งเนาะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ค่อยเดินทางเดียวกันน่ะ ไม่ลงรอยไม่สามัคคีประมาณนี้เลย แต่ดูแล้วว่าคุณน่ะ จะเป็นคนที่ลุกขึ้นมา มายืนหยัดความถูกต้อง ทางเดินที่คุณเลือกน่ะจะดีต่อทุกฝ่าย เพราะคุณดูจะเป็นคนที่ ยุติธรรม คุณจะแบบหาทางออกได้มันเป็น judgment มันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ พี่ว่าตัวคุณจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เพราะว่าน่าจะเป็นผลกรรมดี ส่งผลให้คุณเลือกทางเดินที่ถูก และปัญหามันจะคลี่คลาย เกิดการสงบศึก มันเหมือนคุณคือผู้นำทัพที่ออกรบอ่ะ แล้วคุณ สู้มันได้ทุกรูปแบบ แต่ต้องใช้ความดีความถูกต้องนะ และชัยชนะจะอยู่ในมือคุณ แต่ว่ากว่ามันจะได้ชัยชนะมันก็คงต้องยากเหมือนกันถูกปะ มันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วในชีวิตเนาะ แต่พี่ว่ามันพบมันเดือดสั่นเลยอะ ก็สู้กันไป คุณเป็นคนดีนะ ดูแล้วชาวพฤษภ ใช้ได้เพราะคุณจะหาทางออกได้นะคะ ทีนี้ไพ่แนะนำไพ่ที่พี่วาดเองคือ Between อ่ะ เห็นปะ คุณจงเดินสายกลางยึดความถูกต้องเป็นธรรมชัดเจน นั่นแหละ ถึงได้บอกไง คุณจะ เลือกทางที่ดี และสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ Cloudy เห็นปะ เมฆหมอกมันเยอะ ปัญหามันเยอะใช่ปะ แต่เมฆหมอกมันคือเดี๋ยวมันก็ไปถูกปะ พอมันถูกลมพัดหรือว่าเดี๋ยว พลังจากแสงอาทิตย์มันก็จะส่องมาแล้ว พอเมฆหมอกมันก็จะมีแค่ช่วงเช้าใช่ปะ มันแค่ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จางหายนะ เนี่ยชัยชนะกำลังจะมาเนาะ ดีใจ แล้วก็รีบอร์นก็คือเห็นปะ คุณจะได้เกิดใหม่เนี่ย คุณจะได้ อะไรใหม่ๆจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ เหมือนดอกไม้ที่ผลิออกดอกออกผลปังมากเนาะ มองว่า สู้อย่างนักรบเลย พี่ว่าคุณทำได้จริงๆ แล้วเนี่ยไพ่ นางฟ้าบอกว่าอะไร คุณเดินทางที่ถูกแล้ว แล้วก็มองหาพลังซ้ายบางอย่าง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนดีไงที่พี่บอกคุณเป็นยุติธรรมอ่ะ ท่านช่วยนำทางแน่นอน ถึงได้บอกบางทีเราจะปิ๊งปิ๊งอะไรขึ้นมา โดยท่านส่งมาให้เรานั่นแหละ หรือมีความฝันหรือไปเจออะไรนะ มันจะทำให้คุณมีไอเดียและมีทางออก เนี่ย เพราะคุณคือ เอกลักษณ์และเป็นผู้ทรงอิทธิพล จริง พี่มองว่า เยี่ยมเลย ดีนะ ชาวราศีพฤษภ การงานประสบความสำเร็จค่ะ ดีเลิศ ดีเลิศนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกัน ความรัก อันนี้ มันมีหลายๆอันเนาะ หลายๆคนน่ะ มันมีบางคนเนี่ย ความรักก็ค่อยๆดีขึ้น จากมีเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติ เหมือนมีมรสุม มีทะเลาะกันบ้าง โซซัสโซเซบ้างอะเนอะ มีฝ่ายหนึ่งแต่มันมีฝ่ายหนึ่งยอมไง หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่ง แต่อันเนี้ยก็ระมัดระวังนะ มันจะกลายเป็นว่าเขาอดทน ชิน ยอมให้เราอะ แล้วบางทีเขาจะกลายเป็นเบื่อได้ หรือเริ่มเห็นแก่ตัวเนี่ย และไม่สนใจความรู้สึกอีกฝ่าย บางทีมันอดทนนานๆ มันก็จะไม่ไหวไง แล้วเขาก็จะหันไปสนใจกับ เรื่องอื่นแทน จนไม่มีเวลาให้เรา มันก็จะเกิดปัญหาอีก หรือบางคนให้ความสำคัญกับเงินทองมากกว่าจิตใจ ความรักก็จะไม่ยืนยาว เนาะ ดังนั้นเนี่ย พยายามหันกลับมาเนาะ พิจารณาทบทวนทางแก้ไขชีวิตรักของแต่ละคนนะ เพราะมันไม่เหมือนกันเนาะ ให้มันมีความรักที่จริงใจต่อกันน่ะ ให้กันน่ะ แล้วก็อย่าให้มีเรื่องอื่นมาเหนือคำว่ารัก ไม่งั้นมันจะพัง นะ อยากจะ ให้ลองไปทบทวนดู มันมีปัญหาบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะ พี่ว่าน้องจะหาทางแก้ไขได้ แต่ควรจะปรับปรุงนะ ควรจะปรับปรุง แล้วไพ่พี่ที่พี่วาดเองเนาะ เป็นไพ่ของว่า influence ก็คือหมายถึงว่าผู้มีอิทธิพล ทรงอิทธิพล ก็คือพยายามทำให้ความรัก มีอิทธิพลต่อชีวิตเราอะ ไม่ใช่อย่าให้มีเรื่องอื่นมาเหนือความรัก ไม่งั้นความรักไม่รอด เข้าใจปะ แล้วก็ ให้กล้าหาญเนาะ ให้กล้าหาญต่อสู้ แก้ปัญหาด้วยความจริง เรารู้ว่าอันนี้เราผิดเราต้องแก้ อันนั้นเขาผิดเขาต้องแก้ อันนี้คือต้องเปิดใจยอมรับอะ ไม่ใช่ว่า เขาผิดคนเดียวแล้วเราถูกเสมอ มันไม่ใช่นะ คนเรารักกันเนาะ แล้วก็ลองเว หมายถึงว่าอย่าเดินทางผิดนะ นี่ไง บางทีอะ แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เข้าข้างตัวเองอะ อะไรแบบนี้ที่พี่พูดเมื่อกี้ มันจะเกิดปัญหาที่บอกไง ว่าถ้าให้ความรัก เป็นเรื่องรองปุ๊บอะ จบ อย่าเดินทางผิด อย่ารักแบบผิดๆ เข้าใจปะ หรือบางคนนะ อาจจะแบบว่าเนี่ย ไพ่นางฟ้าบอกว่าอาจจะตัดสินใจให้มีลูกเลย ลูกอาจจะเป็นตัวช่วย ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ได้นะ อันเนี้ย แล้วก็ มีเรื่องบอกว่าเนี่ย ให้มีความรู้สึกกล้าหาญอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ เพื่อเป้าหมาย ใช่ป่ะ เราอยากให้ครอบครัวเรามีความสุข เราต้องกล้าที่จะแก้ นะ ถ้าเรารู้ว่าอันนี้คือความสุขของเราจริงๆ ถูกไหม ต้องเผชิญกับมันเนี่ย แล้วก็ความ เห็นป่ะ focus on your bliss นะ ก็คือ ความสุขของคุณคืออะไร แล้วคุณเลือกทางนั้นเลย นะจ๊ะ พยายามดีกว่านะ พี่ว่าปรับปรุงแก้ไขในเรื่องความรักจะดีกว่าค่ะ ต่อมาไพ่สรุปเนาะ สรุปของราศีพฤษภเนาะ ก็คือองค์พ่อบอกว่าอะไร Embrace ก็คือโอบกอด ท่านรักคุณเห็นปะ ท่านได้รัก ท่านรักคุณน่ะดังนั้นคุณได้รับการโอบกอดดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าเห็นปะมีเรื่อง decision ก็คือคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไง คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะท่านได้แต่แนะนำให้พลังงานในแง่บวกให้คุณ แต่คุณต้องเป็นคนเลือกว่าคุณจะแก้หรือไม่แก้คุณจะปรับแบบไหนเนาะ ส่วนไพ่เมขลากับรามสูรเนี่ยมันเป็นแบบ คู่แค้นและก็คืออันเนี้ยคู่แค้นในที่นี้หมายถึงว่าแย่งชิงใช่ปะ กำลังจะพูดว่า เมื่อกี้มันเป็นเรื่องงานมากกว่าไพ่ใบนี้ที่เตือนก็คือเห็นปะที่บอกมันเป็นปัญหาเรื่องคู่แข่ง ก็ให้ระวังเรื่องงานเนาะแต่พี่บอกว่าที่บอกไงถ้าทำดีก็หมดปัญหาเนี่ยท้าวมหาพรหมก็คือ ท่านอยากให้คุณทำดีเพราะท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประพฤติดีอย่างเดียวเนาะ มีคุณธรรม มันจบแล้วถูกปะเพราะคุณเป็นคนมีคุณธรรมอยู่แล้วแค่ให้ยึดหลักความถูกต้องเนาะส่วนพระแม่คงคานะคะเป็นไพ่ที่บอกว่าเนี่ยคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และ จะทำให้มันประสบความสำเร็จเห็นปะ คุณเป็นคนอัจฉริยะที่บอกแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ ไพ่ออกมาส่งเสริมดีมากนะคะ ส่วนไพ่ ดาวพุธมีผลอะไรกับชาวราศีพฤษภก็คืออยากให้คุณใช้ดาวพุธก็คือการพูดเจรจา ที่ดีรู้จักใช้โอกาส ที่โอกาสไหนควรพูดเห็นปะเพราะคุณต้องเป็นคนเจรจาให้ทุกฝ่าย ยอมรับประนีประนอมนั่นเอง หรือกลยุทธ์ที่จะแก้ปัญหาใน ที่เกิดขึ้นในงาน เนาะแล้วคุณเองเป็นคนปรับตัวเห็นปะคุณต้องรู้จักยืดหยุ่น แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะอันนี้จะช่วยให้งานคุณผ่านไปได้ด้วยดี ไพ่สรุปนะคะก็คือ10ดาบเนาะ มันคือมีเรื่องแหละ มีความทุกข์มีความต้องสู้ แต่คุณต้อง ยังไง ทำได้อยู่แล้วนะคะแล้วไพ่ความสุขหรือเรื่องความรักเห็นปะ เดินกลับบ้านด้วยความรักที่ดี ความรักที่ดีต่อให้กับครอบครัวน่ะ แล้วคุณจะมีความสุขถูกไหม จงทำทุกอย่างด้วยหัวใจ จริงใจใจจริงกับทุกสิ่งที่หวังและมันจะประสบความสำเร็จจ้าชาวราศีพฤษภ ขอบคุณมากขอบคุณลูกน้องทุกคนที่ฝากติดตามนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่กดติดตามฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้ะ